พลกมลศิลป์นะครับ เรียนเชิญนะที่บริเวณเวทีเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับเรามีผู้ดำเนินรายการของเรานะครับ คือเราได้รับเกียรติจากพิธีกรมือหนึ่งของคณะรัฐศาสตร์จุฬานะครับคุณณัฐการคล้องใหญ่นะครับ ก็ได้ให้เกียรติมาเป็นผู้ดำเนินรายการของเราในวันนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าในส่วน หัวข้อนี้นะครับอาเซียนทัศนาประสบการณ์นิสิตจุฬาในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ก็คงจะทำให้ผู้ฟังทุกท่านนะครับ ได้รับ ความรู้นะครับ ได้รับอรรถรสเกี่ยวกับ กลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ จากประสบการณ์ของนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้เดินทางร่วมโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้นกับเรานะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับ วิทยากรหลายท่านก็ใกล้จะพร้อมแล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตนะครับยกเวทีนี้ให้คุณณัฐการคล้องใหญ่นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการของเราขอเรียนเชิญครับ
รับใส่กว่าว่างั้นเถอะ อ๋อลืมมาด้วย ขอบคุณครับ อืม อันนี้ฟิลิปปินส์
มา
ไม่ได้มี paper มาด้วยทำไงดี
ไม่เป็นไรพูดเร็วพูดเร็วกลับเร็ว ติดงานเร็วกินติ่มซำเร็วจะมีอีกคนหนึ่งสามสี่ห้าหกคนก็คนละห้ากล่อง
ดีอ่ะ คนละ นั่งไหมครับ งานนี้หมดเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าจับคลิปได้สองคลิปเลยนะ
ไม่มีป้าย
ไม่มีป้าย ไม่ดีรู้สึกเป็นนิสิตมีเพื่อนแล้ว
พร้อมนะครับท่านผู้ฟังพร้อมนะครับ เรียกเด็กทำทะเบียนเด็กประเมินผลมาข้างหน้า
ถ่ายทอดสดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ถ่ายทอดสด
แหม พูดเรื่องแรงๆไม่ได้
สวัสดี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ กิจกรรมเสวนานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมวันสุดท้ายของงานสัปดาห์จุฬาอาเซียนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังชมผ่านเว็บไซต์ออนไลน์อยู่นะครับ ทาง www.chula.ac.th นะครับ แล้วก็รวมถึงท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่คิดว่ากำลังจะมาชมย้อนหลังนะครับ งานสัปดาห์จุฬาอาเซียนของเรานะครับจัดมาวันนี้เป็นวันที่ 7 นะครับ ซึ่งในปีนี้เราจัดตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 นะครับ โดยจัดในธีม ASEAN in the Changing Global Environment หรือว่าอาเซียนในกระแสโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ ใน 7 วันที่ผ่านมานะครับเราพยายามจะนำเสนอนะครับในหลาย ๆ แง่มุมของอาเซียนในกระแสโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นแง่มุมของภาครัฐนะครับภาคเอกชน ภาคธุรกิจในระบบการศึกษา รวมไปถึงเมื่อเช้านี้นะครับเราได้จัดกิจกรรม Meet and Greet with the ASEAN นะครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากนิสิตจุฬานะครับที่ได้รับทุนการศึกษามาทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับมาเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับ เมื่อเช้านี้นะครับมีเกือบทุกประเทศในอาเซียนเลยนะครับน่าเสียดายที่ขาดไปแค่ 2 ประเทศเท่านั้นที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนิสิตมาเรียนที่จุฬาของเรานะครับ อย่างไรก็ตามครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเราก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับซึ่งเราจะกลับมาที่บ้านของเราบ้างนะครับเราจะกลับมาที่จุฬาของเราเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่ง ในบ่ายวันนี้เนี่ยเรามี ผู้ร่วมเสวนานะครับหลายท่านเลยนะครับ ซึ่งมาจากหลากหลายประเทศเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นประเทศที่เขาไปนะครับ มีทั้งหมด 5 ประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรูไนนะครับ ประเทศกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศเวียดนาม แล้วก็ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวกันสักนิดนึงละกันนะครับ เอาเป็นสั้นๆเป็นชื่อเล่นนะครับคณะแล้วก็ประเทศที่ไปมาละกันนะครับขอเชิญครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่อตูนครับ กิติทัศน์คำเปลวก็ตอนนี้เพิ่งสำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์นะครับ แล้วก็ได้ไปแลกเปลี่ยนนะครับที่ประเทศกัมพูชาครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อภัทรพลกมลศิลป์นะครับ เป็นบัณฑิตคณะอักษรศาสตร์นะครับ ได้ไปร่วมกิจกรรมที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับ เป็นเวลา 11 วัน รวมทั้งวันไปแล้วก็วันกลับครับ
สวัสดีค่ะเศรษฐวุฒิทองมีนะคะ หรือว่าแน็กกี้นะคะตอนนี้เป็นอักษรศาสตร์บัณฑิตค่ะ ก็ไปประเทศเวียดนามมานะคะไปโครงการแรกเลยค่ะ ตั้งแต่ November ปีที่แล้วค่ะ
ครับชื่อกรกิจสมจิตตานุกิจครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ครับผมไปประเทศบรูไนมาครับ
ครับ สวัสดีครับ อาทิตย์ณัฐกรจูห้องนะครับ นิสิตคณะรัฐศาสตร์ ชั้นปีที่ 4 นะครับ ไปประเทศอินโดนีเซียมาครับ
ค่ะ ชื่อราพิชาจันทกานนท์นะคะ มาจากคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นชื่อแพนด้าค่ะ
ครับ
ครับก็จะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยเรามีนิสิตจากหลากหลายคณะนะครับที่ไปร่วมกิจกรรมของเราจาก 5 ประเทศนะครับคิดว่าการที่เราได้ออกไปทำกิจกรรมในลักษณะนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับก็คือประสบการณ์ในสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับยังไงเดี๋ยวให้แต่ละคนลองเล่าสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่า ในประเทศที่ตัวเองไปมาเนี่ยมีความประทับใจอะไรบ้างเกี่ยวกับประเทศที่ตัวเองไปนะครับเอาเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วกันมีใครอยากจะพูดก่อนไหมครับ เป็นใครก็ได้นะครับเอาเป็นตูนละกันนะครับ
โอเคครับก็ที่ไปกัมพูชานะครับไปทั้งหมดประมาณ 10 กว่าวันนะครับไปทั้งหมด 2 เมืองก็คือเมืองหลวงของกัมพูชาคือพนมเปญกับเมืองที่เป็นขึ้นชื่อด้านการท่องเที่ยวของเขาก็คือเสียมเรียบนะฮะซึ่งที่ไปเนี่ยที่รู้สึกประทับใจที่สุดเลยก็คือน่าจะเป็นผู้คนครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้ผมได้รู้จักกับเพื่อนๆจากกัมพูชามาก่อนแล้ว แล้วก็มันเกิดความประทับใจตรงที่ว่า เราไปโดยที่ไม่บอกเขาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเกรงใจไม่อยากจะทำให้เขาลำบากใจอะไรเงี้ยฮะแล้วพอไปถึงแล้วก็ พอเราตั้ง status Facebook ปุ๊บเขาก็ inbox มาด่าบ้าง <laughs> Facebook มาด่าว่าทำไมไม่บอกเขาแล้วคือเขาก็ ยกโขยงกันมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรเงี้ยฮะมาถึงที่มหาวิทยาลัยคือตอนนั้นเนี่ยเป็นโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับ RUPP นะครับ Royal University of Phnom Penh ก็มีเพื่อน จากทั่วทุกสารทิศเลยอะไรเงี้ยฮะไปเจอกันที่นู่นนะฮะก็อย่างแรกคือเรื่องของผู้คนครับอย่างที่สองก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมของเขานะฮะที่รู้สึกว่า ยังคงไว้แล้วก็ยังแข็งแรงที่ถ้าเทียบกับประเทศไทยผมว่าน่าจะยังแข็งแรงกว่าประเทศไทยอีกเพราะเขามีวัฒนธรรมที่ อย่างเช่นวัฒนธรรมการกินการดื่มหรือว่าการออกไปข้างนอกยกตัวอย่างเช่น เด็กกัมพูชาบางคนที่กำลังศึกษาอยู่ในตอนนี้นะฮะเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะไม่ไปเที่ยวข้างนอกบ้านกับผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะรวมไปถึงว่าถ้าเป็นผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าไปในห้องของผู้ชายที่กำลังแบบเล่นกันอยู่อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ค่อนข้างผิดกับประเทศเรานิดนึงในปัจจุบันนี้นี่ก็เป็นความประทับใจที่รู้สึกว่าเขายังคงค่าความเป็นความรักนวลสงวนตัวของเขาไว้อยู่อะไรเงี้ยฮะ
อันนี้ก็ขอเล่าเกี่ยวกับประเทศฟิลิปปินส์บ้างแล้วกันนะครับ คือ ด้วยความที่เราดูคล้ายคลึงกับเขามาก เราดูแยกไม่ค่อยออกว่าคนไหนเป็นคนฟิลิปปินส์คนไหนเป็นคนไทยเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเราไปที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่า แตกต่างหรือแปลกแยกเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ มันรู้สึกว่ามัน blend in มาก และอีกส่วนหนึ่งที่ชอบก็คือว่าคนฟิลิปปินส์เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีพอๆกับคนไทยเลยนะครับ สังเกตได้จากเวลาเดินไปไหนเนี่ยเขาก็จะทักทายเรา ยกตัวอย่างอย่างเช่น เราต้องเดินจากที่พักไปที่มหาลัยอะไรเงี้ยครับ แล้วเราต้องห้อย name tag ไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างทางเขาก็จะทักทายแบบ Hi Hope Hi Panda อะไรเงี้ยครับ มันก็จะดูเป็นอะไรที่ขำพอสมควร ถ้ามองให้มันขำมันนะครับ แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งก็อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องสถาปัตยกรรมอะครับ คือถึงแม้ว่าฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ยมันตั้งกันอยู่ไม่ห่างมากนักอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า อย่างเช่นเมืองเก่าๆของฟิลิปปินส์อย่างเช่นเมืองอินทรามูรอสอะไรเงี้ยครับ คือมันสถาปัตยกรรมเป็นแบบสเปนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอที่เราเข้าไปแล้วเนี่ย มันรู้สึกเหมือนว่าเราเข้าไปอยู่อีกเมืองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเข้าเหมือนมีโอกาสได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมของเขาว่า มันสร้างเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง แล้วตอนที่เราไปเนี่ยเราก็ได้ไปดู museum ของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่าสมัยก่อนความเป็นอยู่เขาเป็นยังไง ห้องครัวเป็นยังไง ห้องน้ำเป็นยังไง เวลาที่มีแขกมาลูกสาว3คนของบ้านเนี่ยต้องเล่นเครื่องดนตรีอะไรบ้างเพื่อต้อนรับแขกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็ไปประเทศเวียดนามมาใช่ไหมคะเป็นประเทศแรกเลยค่ะของโครงการที่ได้ไปตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะคะก็ไปอยู่กัน9วันแล้วก็สำหรับเรื่องความประทับใจเนี่ยโอ้มีเยอะเลยค่ะพี่แบงค์จริงๆแล้วพี่แบงค์ก็ไปด้วยกันใช่ไหมคะ คือส่วนตัวมองเนี่ยเรามองว่าเราโชคดีเพราะว่ามันไม่ใช่การไปเที่ยวปกติอะค่ะเพราะสมมติว่าถ้าเราไปเที่ยวปกติไปกันเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นส่วนหนึ่ง ใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเหมือนเราเข้าไปศึกษาในแง่มุมที่มันแปลกๆออกไปนะคะในหลายๆแง่มุมยกตัวอย่างเช่นทางด้านประวัติศาสตร์ก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีอย่างของเวียดนามที่ไปฮานอยเองเนี่ยเราได้ไป museum เยอะเลยนะครับแต่จำได้ว่า schedule เนี่ยมันไม่ได้แน่นมากสำหรับเรื่องการเลคเชอร์แต่ว่าเราจะเน้นออกไปแบบไป field trip ไป museum สรุปแล้วเราไปกันเกือบ10 museum เลยนะ ถ้าเกิดเท่าที่จำได้เราก็ได้เห็นอะไรต่างๆออกไปว่าเขาพัฒนามาเป็นแบบไหนแล้วก็มีทั้งเรื่องสังคมวัฒนธรรมอะไรเงี้ยด้วยค่ะทั้งจากคำบอกเล่าของไกด์เราก็ดีเพราะไกด์เราน่ารักมากนะคะเป็นคนเวียดนามที่พูดภาษาไทยได้แล้วเขาก็ เล่าให้ฟังตลอดเวลาว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในประเทศเวียดนามแล้วก็ ที่ได้เจอเองก็เยอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเรามี free time ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับเวียดนามเราก็ได้มีโอกาสออกไป hang out ไปอะไรกับเพื่อนเวียดนามเยอะแยะเพื่อนเวียดนามเขาพาเราไปนู่นไปนี่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเองเนี่ยเราคงไม่ได้ประสบการณ์แบบนี้แล้วก็ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ ชีวิตยามค่ำคืนของเขาว่าเขาเป็นยังไงเราก็แบบมีหลายๆเรื่องที่มันแปลกดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างเช่นว่าเขาแต่งตัวแบบเต็มมากเลยอะค่ะแต่งหน้าทำผมไปกินใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยนะคะไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทัศนคติจากคนท้องถิ่นด้วยแล้วก็ทั้งจากอาจารย์ที่มาเลคเชอร์เราเองหรือว่าทั้งจากเพื่อนชาวเวียดนามนี่ค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
แล้วของทางบรูไนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับบรูไนนะฮะจริงๆก็ประทับใจตั้งแต่ได้ไปแล้วล่ะเพราะว่าจะกี่คนในชีวิตนะฮะที่จะได้ไปบรูไนคือเรามักจะได้ยินว่าไปเที่ยวกัมพูชาไปเที่ยวเวียดนามไปเที่ยวมาเลสิงคโปร์มันก็ ธรรมดาเนาะฮะแต่แบบไปบรูไนเนี่ยสักกี่คนจะได้ไปก็ประทับใจแต่ตรงนี้แล้วล่ะ แต่เรื่องที่ประทับใจในบรูไนเนี่ยนะฮะคงหนีไม่พ้นเรื่องศรัทธานะครับศรัทธาคนบรูไนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกประทับใจมากนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าประเทศเขาเป็นรัฐอิสลามแบบ เต็มขั้น แล้วก็มีระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความศรัทธาในศาสนาอิสลามหรือความศรัทธาใน สถาบันสุลต่านของเขาเนี่ย ก็จะเข้มข้นมากนะครับ คนบรูไนก็จะให้คนไทยนะก็จะชิวๆสายบ้างช้าบ้างเลทบ้างนะฮะแต่ พอวิทยุนะครับมีเสียงเพลงไม่ใช่เสียงเพลงเขาเสียงอะไรเสียงละหมาดเหมือนว่าจะเป็นสัญญาว่าจะละหมาดแล้วเขาก็จะวิ่งหาจุดที่เขาจะละหมาดแล้วก็จะหันหน้าไปทางทิศของเขาครับผมก็ไม่รู้คำนี้คือเขาจะเป๊ะมากเวลาเรื่องของศาสนานะครับก็ประทับใจตรงนี้เรื่องที่สองก็คงเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ คือเราไปสองเมืองคือบันดาเสรีเบกาวันนะครับกับอีกเมืองหนึ่งคือเติมบูรงเติมบูรงเนี่ยจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิง นิเวศวิทยาเขาจะมีป่ามีแม่น้ำ มีทัศนียภาพธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเรียกได้ว่าเขาบอกว่าเป็นป่าเขตร้อนที่สมบูรณ์ที่สุดใน Southeast Asia ก็เรียกได้ว่ามี2อย่างที่ค่อนข้างขัดแย้งกันคือเรื่องของความเจริญด้านเมืองอารยธรรมนะครับกับความเจริญด้านสิ่งแวดล้อมที่อยู่คู่กันได้อย่างลงตัวครับประมาณนี้ครับ
ครับในส่วนของผมนะครับผมก็ได้ไปณเมืองยอกจาการ์ตานะครับของประเทศอินโดนีเซียในช่วงประมาณเดือนมีนาคมของปีนี้นะครับก็ในช่วงที่ผมได้ไปเนี่ยก็จริงๆแล้วต้องขอกล่าวไว้ก่อนเลยว่า ถึงแม้ว่า เราเนี่ยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วแต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังไม่รู้สึกคุ้นเคยมากนะกับการที่จะไป รู้จักกับประเทศอินโดนีเซียมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราได้เจอสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยมันมีความแตกต่างกับสิ่งที่เราคิดไว้ในเบื้องต้นค่อนข้างมากคือในลักษณะช่วงแรกเนี่ยผมมีความคิดว่าที่สมัครไปเนี่ยคงจะไปเจอกับสังคมอิสลามที่ค่อนข้างจะมีความเคร่งอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าได้ยินมาเสมอว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นประเทศมุสลิมขนาดใหญ่ที่สุดของโลกฉะนั้นแล้วก็เลยคิดว่าคงจะเป็นประเทศที่มีความเป็นอิสลามมีความเป็นมุสลิมและลักษณะอย่างเงี้ยสูงมากซึ่งพอไปเจอปุ๊บเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราคาดหวังไว้มันไม่ใช่สิ่งที่เราได้เจอจริงๆครับสิ่งที่ได้เจอจริงๆมันเป็นลักษณะของวัฒนธรรมที่ผสมผสานเป็นวัฒนธรรมที่มีการ จัดการ ได้อย่างลงตัว คือลักษณะของวัฒนธรรมในอินโดนีเซียเนี่ยยังคงความเป็นดั้งเดิมไว้ได้มากพอสมควร ในขณะเดียวกันก็มีการผสมผสานความเป็นมุสลิมเข้าไปได้อย่างน่าสนใจ อย่างเช่น ลักษณะของส่วนที่เมืองที่ผมไปนะครับก็คือเมืองยอกจาการ์ตาเนี่ยจะเป็นเมืองขนาด ใหญ่ขนาดอันดับ 4 ของประเทศนะครับ แต่ว่ามีลักษณะเด่นคือเป็นเมืองที่มีเขาเรียกว่า เป็นเมืองด้านวัฒนธรรมนะครับ ก็เลย ยังคงปรากฏลักษณะของรัฐที่เป็นสุลต่าน แต่ตัวรัฐสุลต่านเนี่ยก็จะเป็นรัฐที่ มีกษัตริย์ปกครอง แต่ว่า เป็นลักษณะแบบกษัตริย์มุสลิมที่เราไม่เคยพบมาก่อน การได้เยี่ยมชมวัง การได้เยี่ยมชมสถาปัตยกรรม ก็เลยมีความผสมผสานกัน ระหว่างวัฒนธรรมมุสลิม และวัฒนธรรมชวาดั้งเดิม ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ในส่วนตัวของผมที่ก่อนหน้านี้คงจะคิดว่าเป็นลักษณะมุสลิมแบบแท้ เป็นลักษณะมุสลิมแบบเคร่ง แต่พอไปเจอจริงมันมีความ ผสมผสานและมีการประนีประนอมกันทางวัฒนธรรมพอสมควร นอกจากนั้นแล้วนะครับก็คืออัธยาศัยของผู้คนก็มีการ ลักษณะคล้ายคลึงกับคนไทยมาก คือรสนิยมในการแต่งกาย รสนิยมในการใช้ชีวิต รสนิยมใน การแบบมีวิถีชีวิตในเมือง ก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับคนไทยมาก ซึ่งสิ่งนี้เองก็เป็นสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับผมได้มาก และก็สร้างความประทับใจมากเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
เปิดแล้ว
ค่ะก็ขอเสริมจากที่พี่โฮปที่ไปที่ฟิลิปปินส์ไปด้วยกันนะคะ11 วันเหมือนกัน แต่ว่า ทางพี่โฮปได้พูดเรื่องวัฒนธรรมไปแล้วนี่ก็จะขอเสริมเรื่องทางด้านอื่นๆนะคะ ก็คือน้อยคนจะรู้ว่าฟิลิปปินส์จริงๆแล้วมีความงดงามทางธรรมชาติสูงมาก โดยเฉพาะเรื่องของหมู่เกาะเนี่ยก็คือสวยไม่แพ้ใครเลยค่ะ แต่ด้วยความที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีหมู่เกาะเยอะ แล้วก็มีหลายหลายเกาะที่ยังไม่ได้รับการบุกเบิกแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยอาจจะไม่รู้ถึงแง่มุมนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราก็ตอนที่ได้ไปได้มีโอกาสสัมผัส ความสวยงามของธรรมชาติของฟิลิปปินส์เหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ได้ไปหมู่เกาะเหล่านั้น แต่พวกเราก็ได้มีโอกาสนะคะไป ออกจากตัวเมืองของมานิลาที่พลุกพล่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็จะเป็นลักษณะของทะเลสาบค่ะที่มี คล้ายๆภูเขาไฟตั้งอยู่ตรงกลาง แล้วจุดเด่นของตรงนี้ก็คือภูเขาไฟ ตรงนี้เนี่ยค่ะที่ชื่อภูเขาไฟตาไกไต ยังมีเขาเรียกว่ายังสามารถปะทุได้อยู่นะคะก็คือเป็นความสวยงามที่เรียกว่าสวยพิฆาตละกันนะคะก็เป็นจุดเด่นหนึ่งที่เราคิดว่าเราประทับใจอะค่ะเพราะว่า ทุกคนที่ไปเนี่ยจะรู้สึกว่าจุดนั้นเป็นจุดที่อากาศสดชื่น แล้วก็มีความแตกต่าง เพราะว่ามันสงบ กว่าตัวเมืองตรงนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ประทับใจเลยก็คือเราได้สามารถไปสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนฟิลิปปินส์ค่ะได้ลองไปนั่งรถ ที่เรียกว่าจีปนี่ค่ะเป็นรถโดยสารที่มีลักษณะคล้ายกับสองแถวบ้านเราแต่ว่าจุดเด่นเนี่ยก็คือมีสีสันจัดจ้านแล้วก็สีแสดสีส้มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ลองไปใช้ชีวิตลองนั่งดูจริงๆแล้วก็แบบเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่เคย สัมผัสมาก่อนถ้าสมมุติเราไปเที่ยวตามทัวร์อะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้สัมผัสอย่างนี้จริงๆด้วยแล้วนอกจาก ประสบการณ์ด้านนี้นะคะแล้วก็ประทับใจในด้านของ conference ค่ะคือเหมือนเขาจริงจังกับด้านนี้มากแล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่คิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ สามารถนำกลับมาใช้กับประเทศเราได้ก็คือประเด็นของ ภัยธรรมชาติค่ะเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่ ตามลักษณะทางภูมิ ประเทศแล้วเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติทางธรรมชาติเยอะเพราะว่าตั้งอยู่บน Ring of Fire ค่ะเป็นจุดที่มีการเคลื่อนไหวของแผ่นโลกเยอะเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องมีมาตรการเตรียมพร้อมกับจุดนี้ใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญเนี่ยฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่เคยมีปัญหาใหญ่เกี่ยวกับอุทกภัยหรือน้ำท่วมครั้งใหญ่ในปี 2552 ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งเลยที่จุดประกายให้เขาต้องเริ่มเตรียมพร้อมตรงนี้แหละแล้วที่สำคัญเขามีการเตรียมพร้อมที่ดีมากอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ พวกเราคนไทยก็ควรจะตื่นตัวค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็ได้รับประสบการณ์ที่คล้ายกับเขามาค่ะก็เหมือนกับเป็น conference ที่ เข้มข้นแล้วก็ได้รับอะไร ที่ แปลกไปจากมุมมองในบ้านเราเยอะค่ะ
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากลับมาดูในเรื่องของคนนะครับคนของประเทศเขานะฮะทีนี้อยากรู้นิดนึงว่าในแง่ของคนเนี่ย เอาเราโฟกัสในระดับเยาวชนแล้วกันเพราะว่าในระดับที่เราไปเนี่ยก็จะได้ไปเจอกับ เยาวชนนะครับที่เป็นนิสิตนักศึกษาของบ้านเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยอยากรู้สักนิดนึงว่าในระดับเยาวชนเนี่ย เขามีความคิดความเห็นมีลักษณะนิสัยที่เหมือนหรือต่างกับเยาวชนของบ้านเรายังไงแล้วในเรื่องของอาเซียนเนี่ยครับความตระหนักรู้ความกระตือรือร้นของเขาเนี่ยไปถึงไหนแล้วมากกว่าหรือว่าน้อยกับบ้านเราอย่างไรบ้างนะครับอยากให้พูดถึงความเหมือนความต่างสักนิดนึงเอาเป็นประเทศที่ดูจะไกลเราสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับขอเริ่มที่บรูไนแล้วกันนะครับ
เอาเรื่องเยาวชน ก็แน่นอนว่าต่างกันแน่นอนครับ เพราะว่าเราเป็นวัฒนธรรมพุทธนะครับแล้วเขาเป็นวัฒนธรรมอิสลาม แล้วก็เป็นอิสลามที่เข้มข้นมากด้วย เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของไลฟ์สไตล์เนี่ย เราเด็กมหาลัยนะฮะเราก็อาจจะไป hang out กันบ้างนะครับเหล้าบ้างบุหรี่บ้างอะไรต่างๆ แต่ว่าสำหรับบรูไนเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้นเลยนะครับ เหล้าเนี่ย ห้ามขายในประเทศเขาบุหรี่เนี่ยราคาแพงกว่าบ้านเราประมาณ 3 เท่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่รวยจริงหรือว่าก็ไม่สามารถสูบบุหรี่ได้เหล้าก็กินไม่ได้เลยนะครับสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือโยนโบลิ่งนะครับจะไป hang out ที่ไหนเขาไป hang out ที่สตาร์บัคอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นคือไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วนะครับทีนี้เรื่องของ ความรักระหว่างหนุ่มสาวอย่างเงี้ยเขาก็จะแสดงออกมากไม่ได้นะครับจับมือถือแขนกันก็ไม่ได้นะฮะเดินโอบบ่ากันก็ไม่ได้ชายหญิงของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ อย่างตอนเราไปเนี่ยเราก็ต้องนั่งรถบัส ประมาณ3คันนะฮะ รถบัสคันผู้หญิงก็คือจะเป็นผู้หญิงนั่งหมดเลยนะครับผู้ชายผู้ชายนั่งหมดเลยเขาต้องการแบ่งกันอย่างชัดเจนในเรื่องของมิติทางเพศตรงนี้ซึ่งก็คือเป็นผลจากศาสนานะฮะทีนี้เรื่องอาเซียน และเยาวชนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถามว่าตื่นตัวไหมก็มีในบางคนที่เขาสนใจเรื่องอาเซียนจริงๆนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ย ทั้งประเทศของเขาเขาก็ไม่ได้ตื่นตัวในอาเซียนสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพูดกันในตัวบทความนะครับแต่โดยสำคัญก็คือ การเปิดอาเซียนเนี่ยมันไม่ทำให้เขาได้ประโยชน์อะไรมากนักสำหรับบรูไนนะครับเพราะว่าเขาเป็นประเทศค้าน้ำมันการเปิดอาเซียนเนี่ยมันไม่เกิดเสรีทางการค้าซึ่งประเทศบรูไนซึ่งประเทศเล็กๆเนี่ยเขาไม่มีทรัพยากรในการลงทุนนะครับการลงทุนจากต่างประเทศหรือการที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนเป็นบริษัทอะไรต่างๆก็ทำได้ยากอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะไม่ค่อยตื่นตัวนักนะครับในเรื่องตรงนี้ถ้าพูดเทียบกับไทยแล้วก็คือไทยเนี่ยตื่นตัวกันเยอะผมไม่ค่อยคือผมไปเนี่ยผมไม่ได้เห็นธงอาเซียนธงของประเทศทั้ง10ประเทศอะไรเหมือนที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเท่าไหร่นั่นแหละครับ
ครับก็ทัชได้พยายามเสนอนะครับในเรื่องของประเด็นทางศาสนานะครับที่ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นกรอบทางศีลธรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เด็กเขากับเด็กเราเนี่ยไม่เหมือนกันเนื่องด้วยจากว่าแนวคิดของศาสนาอิสลามกับศาสนาพุทธที่อาจจะมีความเคร่งครัดที่แตกต่างกันออกไปนะครับทำให้ way of life ของคนเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปด้วยนะฮะทีนี้ต่อมาในประเทศฟิลิปปินส์ครับที่ ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยอย่างหนึ่งคือว่าเขาได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตกมาพอสมควรเลยนะครับก็คือชาติสเปนใช่ไหมที่เคยเข้ามา colonize ในฟิลิปปินส์นะครับ วัฒนธรรมต่างๆเหล่านั้นนะครับมันได้ส่งผลอะไรกับเด็กฟิลิปปินส์หรือเปล่าวิถีชีวิตเขาเป็นยังไงแตกต่างจากเรายังไงครับ
คือนอกจาก ศาสนาที่เขานับถือเป็นคาทอลิกหลักๆแล้วเนี่ยคือถ้ามองโดยทั่วไปมันก็จะไม่แตกต่างกันมากเลยนะครับแล้วก็แต่ว่าที่มันน่าสนใจก็คือว่าเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าของบ้านเขาเนี่ย มันจะมีการแบ่งเป็นโบกี้หนึ่งเป็นของชายอันโบกี้หนึ่งเป็นของหญิงอันนี้เนี่ยคือถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับ ด้าน หลักศาสนาอะไรอย่างบรูไนไหมอาจจะไม่ใช่แต่ว่าเหมือนว่านักเรียนที่เขาไปกับเราเนี่ยเขาก็อธิบายว่ามันเป็นเรื่องของการว่า ถ้ามันเวลาที่มันต้องเดินทางอย่างเช่นตอนเย็นที่รถมันแน่นๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นการลด อัตราการเสี่ยงในการเกิดแบบการลวนลามของผู้หญิงอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เพิ่มความไว้วางใจให้กับคนที่จะใช้บริการ การคมนาคมอันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าถามเรื่องความตื่นตัวของอาเซียนเกี่ยวกับคนที่นี่เนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราไปเนี่ยคนที่เขามาทำกิจกรรมร่วมกับเราเนี่ยเป็นนักเรียนที่มาจากคณะInternational Study หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโดย nature ของเขาเขาจะต้องมีความตื่นตัวเกี่ยวกับการต่างประเทศอยู่แล้ว แล้วก็ จะต้องมีความอยากรู้ว่าอะไรเกี่ยวกับอาเซียนอยู่แล้ว โดยเฉพาะ นักเรียน 3 คนหลักที่เขาเป็น head ในการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนอันนี้ครับคือเขาเคยมากิจกรรมอาเซียนที่จัดโดยจุฬามาเมื่อต้นปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความรู้กับอาเซียนมากเลยทีเดียว แล้วก็เกี่ยวกับประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ไม่สามารถไปตอบแทน นักศึกษาคนอื่นได้เพราะว่าตอนที่เราทำกิจกรรม 11 วันเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับนักศึกษานอกคณะต่างๆเลยนะครับ
น้องแพนด้ามีอะไรเสริมเกี่ยวกับเด็กๆในฟิลิปปินส์ไหมครับ
ก็จริงๆเขา เหมือนที่พี่โฮปได้กล่าวไว้นะคะ เพราะว่าเราได้สัมผัสกับแค่นักศึกษาจากคณะเดียวก็คือ International Study ค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เห็นได้ในตัวของพวกเขาคือเขามีการตื่นตัวระดับหนึ่งเลย เรื่องสำคัญที่เห็นได้ชัดก็เป็นเรื่องที่พวกเราคุ้นเคยก็คือพวกเรื่องสื่อบันเทิงอะไรอย่างนี้ค่ะ คือนอกจากที่ เขาจะโอเคแบบเหมือนชอบดาราในประเทศเขาเขายังมีความชอบในดาราของประเทศอื่นๆด้วย อย่างถ้าหลายคนคงรู้กันว่ามาริโอเมาเลอร์ค่ะมีค่อนข้างมีชื่อเสียงในประเทศฟิลิปปินส์พอสมควรเลย เราก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมก็ถามเขาค่ะว่าทำไมมาริโอเมาเลอร์ถึงดัง เขาบอกว่าอ๋อเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีการส่งออกหนังภาพยนตร์นะคะไปที่ประเทศเขา โดยเฉพาะเรื่อง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะทำให้ตัวมาริโอเมาเลอร์เนี่ยมีความดัง แล้วก็ทุกคนในประเทศเรียกได้ว่ารู้จักเขา เพราะฉะนั้นมันเหมือนสะท้อนให้เห็นว่า เหมือนกับ เหมือนสองประเทศนี้มันมีความเชื่อมโยงกันแล้ว ถึงแม้จะเป็นเริ่มจากจุดหนึ่งของวงการบันเทิงแต่อาจจะมีส่วนอื่นที่เริ่มเข้ามาผูกพันกันเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาก็ตื่นตัวแล้วว่า เราต่อไปนะเราจะต้องเป็นอาเซียน community ด้วยกันค่ะ แล้วก็ นี่เป็นจุดหนึ่งที่คิดว่า แปลกใจค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าเหมือน ประเทศไทยจะมีดาราสามารถที่แบบมีชื่อเสียง ในหมู่อาเซียนขนาดนี้ค่ะ
ครับผมก็ ในฟิลิปปินส์นะครับก็คิดว่า อย่างที่บอกว่าสิ่งหนึ่งก็คือเขา ศาสนาหลักอย่างนึงก็คือเป็นคาทอลิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ เกี่ยวกับการลดความเสี่ยงในเรื่องการเขาเรียกว่าอะไรลวนลามทางเพศอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาพยนตร์ที่น้องแพนด้าได้บอกมาเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้ภาพยนตร์ไทยเรา ส่งออกไปค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนของเราอย่างที่เวียดนามเองก็ได้รับความนิยมมากถึงขั้นที่มีชมรมรวมกลุ่มกันแปลซับไตเติลหนังไทยเป็นภาษาเวียดนามนะฮะ ในประเทศอินโดนีเซียเป็นยังไงบ้างครับ
ในประเทศอินโดนีเซียนะครับถ้าพูดถึงในลักษณะเยาวชนเนี่ยผมรู้สึกว่าเยาวชนอินโดนีเซียเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับเยาวชนไทยมากคือจริงๆเนี่ย ถ้าไปดูเผินๆเนี่ยผมว่าลักษณะการแต่งกายลักษณะการเลือกใช้การแต่งกายทุกอย่างเนี่ยจะคล้ายคลึงกับคนไทยมากๆเพียงแต่ว่าเราอาจจะพบบางคนที่มีการนุ่งห่มฮิญาบมากกว่า ในสังคมไทยแต่ว่าถ้าลักษณะอื่นๆเนี่ยโดยผิวเผินเนี่ยคล้ายคลึงกับคนไทยมากรวมถึงบางแต่ว่าบางกรณีในลักษณะผู้ชายเนี่ยฮะเวลาจะมีลักษณะชุดทางการเขาก็จะมีชุดแบบเป็นชุดท้องถิ่นนะครับเป็นชุด ที่ปักทอโดยผ้าบาติกซึ่งเป็นผ้าที่เป็นผ้าท้องถิ่นของอินโดนีเซียเขาก็จะใช้ผ้าตัวนี้เป็นลักษณะของการแสดงออกถึงความเป็นทางการคือของไทยเราเนี่ยเวลาเราจะไปออกงานหรืออะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะแต่งชุดสูทหรือว่าเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างนี้ไปแต่ว่าในกรณีของประเทศอินโดนีเซีย